สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ สบายใจ เสียงแห่งความสุข พื้นที่แห่งแรงบันดาลใจ ที่จะพาคุณก้าวข้ามความกังวลใจ ค้นพบความสงบภายในตัวเอง และเติมเต็มใจให้เบาสบายอีกครั้ง วันนี้เราจะคุยกันเรื่องความวิตกกังวล อารมณ์ที่หลายคนรู้จักดี มันเกิดขึ้นในหัวและในใจ แต่ส่งผลต่อร่างกาย ความคิด และการตัดสินใจของเราแบบที่บางครั้งเราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เมื่อเรารู้สึกวิตกกังวล สมองส่วนที่ชื่อว่าอะมิกดาลาจะทำงานทันที มันจะกระตุ้นให้ร่างกายเข้าสู่โหมดสู้ หนี หรือชะงัก ทำให้เกิดอาการที่เราคุ้นเคย เช่น ใจเต้นเร็ว มือเย็น เหงื่อออก หรือรู้สึกคิดอะไรไม่ออกเลยทั้งหมดนี้ คือกลไกตามธรรมชาติที่พยายามปกป้องเราจากอันตราย แม้มันจะเป็นแค่การประชุม หรือเหตุการณ์เล็กๆก็ตาม ลองนึกภาพดูค่ะ คุณต้องพูดหน้าห้องประชุม พอใกล้เวลา ใจเริ่มเต้นแรง มือเย็น หัวว่างเปล่า ทั้งที่เตรียมมาดีแล้ว หรือในคืนก่อนสัมภาษณ์งาน คุณนอนไม่หลับ คิดวนไปวนมาว่าจะตอบคำถามได้ไหม ใครจะอยู่ในห้องสัมภาษณ์ นั่นล่ะค่ะ ความวิตกกังวลแบบที่เราคุ้นเคย ความคิดที่ว่า ถ้าฉันพูดผิด ทุกคนจะมองว่าฉันล้มเหลว หรือถ้าฉันทำไม่ดี ฉันไม่มีค่า คือสิ่งที่เรียกว่า cognitive distortion หรือการบิดเบือนทางความคิด เราเหมารวมและตัดสินตัวเองจากเหตุการณ์เดียว ซึ่งยิ่งเราติดอยู่กับความคิดแบบนี้นานเท่าไหร่ ใจก็จะยิ่งหนักเท่านั้น สิ่งแรกที่เราทำได้คือ สังเกตสัญญาณของใจตัวเอง เช่น หายใจเร็ว หัวใจเต้นแรง ความคิดซ้ำๆ หากเรารู้ทันว่าเกิดอะไรขึ้นในใจ เราก็จะค่อยๆ ควบคุมอารมณ์ได้มากขึ้น แล้วเราจะดูแลตัวเองยังไง นี่คือ ห้า วิธีง่ายๆ ที่อยากชวนคุณลองค่ะ หนึ่ง หายใจแบบ สี่ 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 หายใจเข้า สี่ วินาที กลั้นไว้ สี่ วินาที ผ่อนลมหายใจออก สี่ วินาที แล้วพักอีก สี่ วินาที ทำซ้ำ สี่ถึงห้า รอบ วิธีนี้จะช่วยให้สมองส่วนเหตุผลกลับมาทำงาน และใจสงบลงได้จริงๆ สอง จดบันทึกสิ่งที่คิดในหัว เขียนออกมาเลย ไม่ต้องเรียงลำดับความคิด เมื่อความคิดที่ฟุ้งอยู่ในหัวถูกปล่อยออกมา มันจะเบาลงทันที สาม ตั้งเวลาให้ตัวเองกังวลได้ เช่น สิบห้า นาทีต่อวัน แล้วเมื่อหมดเวลาเราหยุดเลย การให้กรอบกับอารมณ์ ช่วยให้ใจรู้สึกว่าเรายังมีอำนาจควบคุมตัวเองอยู่ สี่ ใช้คำพูดปลอบใจตัวเอง เช่น ตอนนี้ฉันปลอดภัย หรือทุกอย่างจะผ่านไป ฟังดูง่ายใช่ไหมคะ แต่คำพูดเหล่านี้มีพลังอย่างมาก เพราะมันช่วยสร้างความรู้สึกมั่นคง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในพีระมิดความต้องการของแมสโลเลยทีเดียว ห้า ออกไปเจอธรรมชาติ รับแสงแดดยามเช้า สูดลมหายใจในสวน หรือแค่เดินช้าๆอย่างมีสติ ร่างกายและใจของเราตอบสนองต่อธรรมชาติได้อย่างน่าอัศจรรย์ นอกจาก ห้า วิธีนี้ยังมีเครื่องมือดีๆ ที่ช่วยดูแลใจ เช่น การฟังเพลงบรรเลง การใช้แอปช่วยทำสมาธิ หรือพอดแคสต์ที่ให้กำลังใจ การฝึกแบบนี้ซ้ำๆ จะสร้างเส้นทางประสาทใหม่ในสมอง ซึ่งเรียกว่า neuroplasticity นั่นแปลว่า สมองของเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริง เมื่อเราฝึกใจเป็นประจำ และไม่ใช่แค่ทฤษฎีเท่านั้นนะคะ มีผู้ฟังคนหนึ่งเคยเล่าว่า เขารู้สึกเหมือนความกังวลเป็นเพื่อนที่ติดตัวอยู่ทุกวัน จนเขาเริ่มเขียนสมุดขอบคุณทุกเช้า เริ่มจาก สาม อย่างที่รู้สึกดี เช่น ได้นอนหลับสนิท แมวมาให้กอด ยังมีข้าวกิน เขาทำแบบนี้ต่อเนื่อง สาม สัปดาห์ แล้วบอกว่าใจเขาค่อยๆ เปลี่ยนไปจริงๆ สุดท้ายนี้อยากบอกว่าความวิตกกังวลไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัด แต่มันคือสัญญาณจากใจที่บอกว่าฉันต้องการความเข้าใจ อย่าผลักไสมันไป ลองอยู่กับมันด้วยความอ่อนโยน และฟังมันด้วยใจ ไม่มีพายุใดอยู่ตลอดไป ใจของคุณก็เช่นกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ เทคนิคดีๆ แบบนี้มีอีกเพียบในช่องสบายใจ เสียงแห่งความสุข อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เพื่อใจที่เบาขึ้นในทุกวัน